สวัสดีครับ ก็อยู่เกม LINE Rangers Konggang Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มันมีอีเวนต์มาใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับ เฮ้ย อันนี้มันเป็นประกาศว่าสิ้นสุดอีเวนต์ของโคนันนะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้นะครับ <laughs> สรุปผมไม่ได้ตัวโคนันนะครับ โอเค โอ้ นี่ครับ มันมีตัวใหม่มานะครับเนี่ยครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มกาชาให้ดูนะครับ มีโอกาสได้รับ สาม เท่าด้วยนะครับ ก็ขออนุญาต capture ไม่ได้ดิ เออ โอเค อัดวิดีโออยู่ โอเค กดปิดไปเลยกันนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ มีตัว Ranger ใหม่มานะครับ นักเวทในตำนาน James นะครับ แล้วก็เจ้าแม่เจสสิก้านะครับ เกมก็ทำเป็นสีเทาๆนะครับ เพื่อให้เข้ากับนี่นะครับ กดปิดไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้ โอ้ มีอีเวนต์คริสตัลสองเท่าด้วยนะครับ ก็มีอีเวนต์เยอะนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ เข้าไปอ่านประกาศมาหน่อยดีกว่านะ อ่า เนี่ยครับ อีเวนต์สามเท่าด้วยนะครับ โอ้โห มันมีเจ็ดดาว แปดดาวธรรมดา แล้วก็แปดดาว ultra เหรอ โอ้ ลำบากครับแบบนี้ ฮ่าย ฮ่าย จะได้ไหมเอ่ยนะครับ อ่ะ ลุยเลยแล้วกันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ฮ่าย นะครับ จะได้ไหม อ่ะ กดยกเลิกสัก สี่ครั้งแล้วกัน โอเค สามร้อยรูบี้ ดูกันเลยครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ ฮ่าย มา ตัวแรกครับ ปั้ง โอ้โห กี่ดาววะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมองไม่เห็นดาวอ่ะ ตัวนี้กี่ดาว โอ้ย อย่าบอกว่าเจ็ดดาวต้องไปปั้นอีกอะเนี่ย โอ้แชมเปี้ยนโลกสไตล์ มาทำไมครับตัวนี้ โอ้ James เข้าเหรอ เฮ้ย ทำไมมันไม่ขึ้นดาวมาให้นะครับ ไม่ ไม่รู้เลยว่ากี่ดาวเนี่ย เกมลวนปะเนี่ย เอ้า โอ้โห อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่ร่างอันต้า แต่ก็ได้มาครบนะ เฮ้ย ตัวนี้ผมว่าอันต้า เดี๋ยวดูลุ้นอีกทีนะ โอ้โห มันไม่มีชื่อไม่มีดาวมาบอกเลยครับ แปว อันนี้บอสดาราหนังครับ อีกตัวหนึ่ง โอ้โห จบแล้วครับ รู้สึกว่าจะได้ตัวใหม่มาครบอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวอันต้าไม่อันต้าบ้างนะครับ ขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ แวว ผมได้ร่างธรรมดาหมดเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ขอฟิลเตอร์หน่อยแล้วกันนะครับ อ่า ฟิลเตอร์ล่าสุดแล้วกัน ก็ได้ Jessica คาวบอยแปดดาว อันนี้เป็นแปดดาวร่างธรรมดานะครับ ได้ James นักเวท นักเวทขาว James ก็เป็นแปดดาวร่างธรรมดานะครับ โอมีแถมเจ็ดดาวมาให้ด้วย อุ้ยได้เยอะนะเนี่ย เนี่ยมีเจ็ดดาว James มาให้ด้วยนะครับ โอ้ได้สี่ตัวเลยเหรอเนี่ย เนี่ยครับ โอ้โห ได้ตัวใหม่มาสี่ตัวเลยนะ ถึงไม่ใช่ตัวร่างอันต้าก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะ ถ้าเกิดว่า <laughs> ไม่คิดอะไรมากมันก็ดูเหมือนจะคุ้มอยู่นะครับ ดี <laughs> ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ก็คงต้องไปปั้นเอาแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าปั้นนี้ใช้อะไรเยอะไหม โอ้ ก็ใช้วัสดุไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อืม เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามัน skill เป็นไงบ้าง skill อันนี้ของคาวบอย Jessica สร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีทำให้ศัตรูชะงักถอยหลัง อืมอืมน่าสนใจ น่าสนใจครับ ส่วนนักเวทขาว James ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู โอ้โห skill กัดกร่อนเหรอ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูเลยนะ เฮ้ย น่าสนใจนะครับ สร้างความเสียหาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดพลังป้องกันเวท โอ้โห แต่ชอบ skill นี้อะครับ มนตาไร้เสถียรภาพนะครับ สร้างความเสียหาย ห้าพันเปอร์เซ็นต์ อันนี้โหดนะ โอ้โห น่าสนใจนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าได้ตัวอะไรบ้างนะครับ เนี่ย แปดดาวธรรมดา ร่างธรรมดาสองตัวเลยนะครับ นี่ครับ คุ้มอยู่นะ สุ่มสามร้อยรูบี้นะครับ ตัวใหม่ ถึงจะไม่อันต้าก็ ก็ ก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวก็คงต้อง ต้องปั้นแหละ เพราะว่ากบผมก็มีอยู่สี่ตัวอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวก็คงจะมารีวิวให้ดูกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครจะคิดจะสุ่มนะครับ ก็เตรียมใจดีๆแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ